สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART อาหารบำรุงสายตา วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับว่าวิตามินอะไรที่เป็นตัวช่วยในการบำรุงสายตา ซึ่งวิตามินเหล่านั้นเนี่ยเราสามารถที่จะหารับประทานจากอาหารใกล้ตัวได้ เชื่อว่าหลายคนนะครับ ชีวิตประจำวันเนี่ยก็อาจจะนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ใช้สายตาเป็นเวลานานๆทั้งวัน นั่งจ้องคอมพิวเตอร์ หรือนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานทั้งวัน ซึ่งก็ต้องใช้สายตาเป็นอย่างมากเลยทีเดียว แล้วเราจะมีวิธีการบำรุงสายตาอย่างไร โดยที่เราเพียงแค่เลือกรับประทานอาหารที่มีวิตามินในการช่วยที่จะบำรุงสายตาเราให้ไม่ตาพร่าตามัว การบำรุงสายตาให้แข็งแรงด้วยวิตามิน บำรุงสายตาที่หาได้จากอาหารใกล้ตัวโดยทั่วไป เพื่อช่วยให้เราเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจน สายตาไม่พร่ามัว การบำรุงด้วยวิตามิน วิตามินอะไรล่ะ เป็นวิตามินที่ช่วยในการที่จะบำรุงสายตาของเรา วิตามินบำรุงสายตาก็มีอยู่หลายตัวหลายชนิดด้วยกัน โดยหน้าที่ของเจ้าตัววิตามินในแต่ละตัวเนี่ย ก็ช่วยในการบำรุงสายตา ก็มีคุณสมบัติที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งในที่นี้ครับ ผมก็จะอธิบายเป็นวิตามินวิตามินไป แล้วก็บอกว่าวิตามินตัวเนี้ยสามารถที่จะรับประทานอาหารประเภทไหน ถึงจะเป็นตัวช่วยที่ให้ได้รับวิตามินประเภทนี้ แล้วไอ้วิตามินประเภทนี้เนี่ยแหละ จะเป็นตัวในการช่วยบำรุงสายตา เราสามารถที่จะรับประทานอาหารบางอย่างเพื่อเป็นการบำรุงสายตา ให้สายตาเราดีไม่พร่าไม่มัวอีกต่อไปแล้วนั่นเอง มาเริ่มที่วิตามินตัวแรก วิตามิน A วิตามิน A เป็นวิตามินที่ช่วยในการบำรุงสายตาในส่วนของการทำงานของจอประสาทตา มีบทบาทที่สำคัญด้านการมองในที่มืด ซึ่งแหล่งอาหารที่มีวิตามิน A อยู่ค่อนข้างสูง จะอยู่ในอาหารประเภทผักใบเขียว เช่น ยอดกระถิน คะน้า ชะอม ตำลึง ผักบุ้ง ผักโขม เป็นต้น นอกจากนี้ยังพบวิตามิน A ได้ในแครอท เสาวรส มะม่วงสุก มะละกอ ฟักทอง และตับหมูอีกด้วย อาหารพวกนี้ก็จะเป็นอาหารที่มีปริมาณวิตามิน A อยู่ในปริมาณที่สูง ถ้าใครอยากจะบำรุงสายตาก็ต้องเลือกรับประทานอาหารที่กล่าวมาแล้วนั่นเองนะครับ วิตามิน B วิตามิน B ไม่ใช่วิตามินแค่ป้องกันโรคเหน็บชาหรือปากนกกระจอกเท่านั้น วิตามิน B ก็มีส่วนสำคัญในการช่วยบำรุงสายตา โดยเฉพาะวิตามิน บี หนึ่ง และ บี สิบสอง ซึ่งมีบทบาทในการชะลอการเกิดต้อกระจก โดยแหล่งที่มีวิตามิน B อยู่มากก็ได้แก่อาหารเช่น ตับ ไข่ เนื้อสัตว์ นมสด เป็นต้น วิตามินซี จากการศึกษาก็พบว่าเจ้าวิตามินซีเนี่ยมีส่วนในการช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกได้ ด้วยสรรพคุณของสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ช่วยในการบำรุงเลือด บำรุงหลอดเลือดฝอยให้แข็งแรง ทำให้ส่งเลือดไปยังจอประสาทตาและเลนตาได้ดีขึ้น จึงช่วยในการชะลอความเสื่อมของโรคต้อกระจก และก็จอประสาทตาเสื่อมได้อีกด้วยนั่นเอง แล้วเราจะหารับประทานวิตามินซีจากธรรมชาติได้อย่างไร ทางนี้เราก็สามารถที่จะหาวิตามินซีได้จากพวกผลไม้ที่มีปริมาณวิตามินซีสูง เช่น ส้ม ฝรั่ง สับปะรด มะขามป้อม แล้วก็ผักอย่างพวกพริกหวาน มะเขือเทศ กะหล่ำดอก รวมไปถึงบรอกโคลีด้วยนั่นเองนะครับ วิตามินอี วิตามินอีนั้นเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในเซลล์รับแสงที่จอประสาทตา ช่วยปกป้องดวงตาจากแสงแดด และก็ยังมีการศึกษาพบว่าเจ้าวิตามิน เอ เนี่ย เจ้าวิตามิน อี เนี่ยครับ มีส่วนช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจกได้อีกด้วย โดยแหล่งอาหารที่พบวิตามิน อี อยู่มากก็ได้แก่ ข้าวกล้อง ถั่วเมล็ดแห้ง งา ข้าวบาเร่ น้ำมันพืช ข้าวโอ๊ต ข้าวสาลี น้ำมันดอกคำฝอย ถั่วเหลือง ข้าวโพด พวกนี้ก็จะมีปริมาณวิตามิน อี ที่ค่อนข้างสูง ซึ่งเจ้าวิตามิน อี ก็จะช่วยในการที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดโรคต้อกระจกได้นั่นเอง ห้า รูทีนและซีแซนทีน รูทีนและซีแซนทีนเป็นส่วนประกอบสำคัญที่พบในจุดรับแสงหรือรับภาพที่จอประสาทตาและเลนตา ทำหน้าที่ในการช่วยปกป้องเซลล์ของจอประสาทตาไม่ถูกทำลาย โดยวิตามินทั้งสองชนิดเนี่ยก็มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ และจากการศึกษาก็ยังพบด้วยอีกว่า รูทีนและซีแซนทีนมีส่วนช่วยในการชะลอการเกิดต้อกระจก โรคจอประสาทตาเสื่อม ซึ่งสามารถหารูทีนและซีแซนทีนได้จากผักผลไม้ที่มีสีเขียวเข้มและสีเหลือง เช่น ผักป่วยเล้ง ผักโขม ผักบรอกโคลี ข้าวโพด ผักคะน้า แล้วก็พบได้ในไข่แดงด้วยนั่นเอง หก เบต้าแคโรทีน เบต้าแคโรทีนเนี่ยก็เป็นสารตัวหนึ่งที่หลายคนคงจะคุ้นเคย ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ ดังนั้นนอกจากจะมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระได้แล้ว เจ้าเบต้าแคโรทีนเนี่ยก็ยังช่วยในการมองเห็นในที่มืดเช่นเดียวกับคุณสมบัติของวิตามิน เอ โดยเราสามารถที่จะรับเจ้าเบต้าแคโรทีนได้จากผักผลไม้เช่น ข้าวโพดอ่อน หน่อไม้ฝรั่ง ผักบุ้ง มะละกอ แครอท เป็นต้น เจ็ด ซีลีเนียม ซีลีเนียมเนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระอีกตัวหนึ่งที่พบมากในหอยนางรม หอยลาย ตับไก่ เมล็ดทานตะวัน โดยเจ้าซีลีเนียมมีส่วนช่วยในการชะลอการเกิดต้อกระจก และก็มีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากได้สารเจ้าซีลีเนียมเนี่ยก็คือรับประทานพวกหอยลาย หอยนางรม ตับไก่ แล้วก็เมล็ดทานตะวัน แปด เคอร์ซิทิน สารเคอร์ซิทินเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการต้านความเสื่อมของจอประสาทตา และก็ป้องกันการเกิดโรคพวกต้อหินต่างๆ โดยเราสามารถหาแหล่งของเคอร์ซิตินได้ในพวกหอมแดงนั่นเลยนั่นเองนะครับ เก้า สังกะสี สังกะสีมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระอีกเช่นเดียวกัน และจากการศึกษาก็ยังพบว่าสารต้านอนุมูลอิสระในสังกะสีมีส่วนช่วยในการชะลอความเสื่อมของจอประสาทตา ที่มีอาการอยู่แล้วนะครับ ให้เกิดความเสื่อมช้าลงไป โดยแหล่งที่พบสังกะสีได้แก่หอยนางรม ตับ และเนื้อสัตว์ สิบ โอเมก้าสาม กรดไขมันอย่างโอเมก้าสาม มีบทบาทสำคัญในการรักษาภาวะตาแห้ง ซึ่งกรดโอเมก้าสาม พบได้มากในปลาทะเล เช่น ปลาแซลมอน ปลาทูน่า ปลาซาดีน ปลากระพง ปลาช่อน และในผลไม้เช่นกีวีเป็นต้น เป็นไงบ้างครับ นอกจากเจ้าวิตามินที่บำรุงสายตาที่กล่าวมาแล้วจำนวน สิบ วิตามินที่สามารถหารับประทานได้จากอาหารใกล้ตัวเนี่ย ก็มีส่วนช่วยทีเดียวในการที่จะทำให้ดวงตาเราบำรุงสายตาตาไม่พร่ามัวไม่เกิดต้อต่างๆอะไรพวกนี้ครับ เพราะสารพวกนี้เพราะเจ้าอาหารและพวกนี้มีวิตามินที่เป็นตัวช่วยบำรุงสายตานั่นเอง เดี๋ยวเราสรุปกันอีกทีดีกว่าครับว่ามี สิบ วิตามินบำรุงสายตาอะไรกันบ้างนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ เคอร์ซิทิน โอเมก้าสาม สังกะสี ซีลีเนียม ลูทีนและซีแซนทีน เบต้าแคโรทีน วิตามิน อี วิตามิน ซี วิตามิน บี และเจ้าวิตามิน เอ นั่นเอง ก็เชื่อว่าหลายท่านนะครับ เมื่อทราบแล้วว่าวิตามินอะไรเป็นตัวส่วนช่วยในการที่จะบำรุงสายตาของเรา เราก็ลองหาอาหารใกล้ตัวที่เป็นตัวช่วยเพิ่มวิตามินเหล่านั้น ในการที่จะบำรุงสายตาเราไม่ให้ผ้ามัว ไม่ให้เป็นต้อต่างๆ แล้วก็บำรุงจอประสาทตาด้วย เพราะเชื่อว่าหลายท่านที่ทำงานในออฟฟิศหรือทำงาน ขับรถต่างๆก็ล้วนแล้วแต่ต้องใช้สายตาเป็นเวลายาวนานอาจจะ แปดถึงสิบ ชั่วโมงต่อวันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นการเลือกรับประทานอาหารที่ช่วยในการที่จะบำรุงสายตาก็ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ แล้วเราก็สามารถที่จะหาได้จากอาหารใกล้ๆตัวไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยซึ่งก็เป็นถ้าเรารู้เนี่ยก็สามารถหาได้ไม่ยากเลยครับ เพราะว่าเรามีอาหารและผลไม้ผักผลไม้ที่สมบูรณ์อยู่แล้วในประเทศไทยนั่นเอง วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ อาหารใกล้ตัวบำรุงสายตา ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ V Z M A R T สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ